สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานควบคุมต่างๆนะครับ ระบบควบคุมต่างๆ จะมีกระบวนการคือ input process แล้วก็ output นะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวควบคุมการทำงานก็คือจะต้องมีการรับค่า input เข้ามา แล้วก็ทำการ process นะครับ หลังจากนั้นก็ส่ง output ออกไปนะครับ ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เรียนรู้วิธีการรับค่า input นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง push button switch นะครับ ก็คือสวิตช์ปุ่มกดนะครับ กดติดแล้วก็ปล่อยดับนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสวิตช์ที่ใช้งานอยู่จะมีรูปแบบดังรูปนะครับ คือจะมีอยู่ 4 ขานะครับด้านข้างเนี่ยสี่ขาเนี่ยสองขาจะต่อถึงกันนะครับที่เห็นโดยทั่วไปในวงจรอิเล็กทรอนิกส์จะมีอยู่ 4 ขานะครับสองขาจะเชื่อมกันนะครับ ทีนี้เวลาเราเอาไปใช้งานเราก็จะต่อขาที่อยู่ด้านข้างเดียวกันนะครับ จะเป็นขาที่เป็นสวิตช์นะครับก็คือเราจะเลือกต่อนะครับตามรูปนี้นะครับตามรูปนี้ก็คือต่อขาข้างซ้ายบนล่างนะครับ หรือด้านซ้ายต่อขาบน ด้านขวาต่อขาล่าง หรือสลับกันสี่รูปแบบนี้นะครับ ที่เราจะต่อวงจรนะครับแค่นี้การต่อ Input Switch นะครับ ก็มีวิธีการต่ออยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ที่เราเรียกว่า pull up แล้วก็ pull down นะครับ มาดู pull up ก่อนนะครับคำว่า pull up ก็คือการต่อตัวต้านทานขึ้นไปที่ VCC นะครับจากนั้นก็ต่อเข้าสวิตช์แล้วสวิตช์ก็ลง ground หรือไปที่0โวลต์นะครับ ส่วนขาด้านบนของสวิตช์ที่ต่ออยู่กับตัวต้านทานเนี่ยจะต่อเข้าไปที่ Input ของ Arduino นะครับ ถ้าเราดูวงจรจะเห็นว่าขา Input นะครับของ Arduino เนี่ยจะต่อเชื่อมไปที่ VCC นะครับ ตอนที่สวิตช์ Open อยู่นะครับตอนที่สวิตช์เปิดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับค่าเข้าไปใน Arduino นะครับ Arduino จะรับสถานะตอนนี้ตอนที่สวิตช์ยังไม่ได้กดเป็น Logic High หรือ Logic 1 นะครับเมื่อสวิตช์ถูกกดนะครับ จะเห็นว่าขา Input เนี่ยจะถูกเชื่อมลง ground นะครับ ก็คือเป็น0นะครับ เป็น0โวลต์ Input เข้าไปที่ Arduino ก็จะเป็นLogic Low หรือ Logic 0 นะครับ ถัดมา pull down นะครับ pull down ก็คือเราจะเอา R เชื่อมลง ground นั่นเอง จะเห็นว่าภาพนี้มันจะเป็นภาพที่สลับกันนะครับ ระหว่างสวิตช์กับตัวต้านทานนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ pull down ก็คือ input ตอนแรกเนี่ยสวิตช์ open อยู่นะครับ ขา input ของ Arduino ก็จะถูกเชื่อมลงไปที่ ground นั่นก็คือ logic 0นะครับ ก็คือ logic 0เมื่อสวิตช์ ทำการถูกทำการกดนะครับ สวิตช์ก็จะต่อไปที่ VCC Input ของ Arduino ก็จะเป็น logic 1 ทีนี้เราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้งานแบบไหน ส่วนค่าตัวต้านทานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ที่ ประมาณ 10K นะครับ 10K เป็นค่าที่นิยมใช้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะต่อ วงจร ยังไงนะครับการทดลองนี้ เราจะต่อสวิตช์นะครับ เราจะต่อสวิตช์ เข้ากับ Input pin 2 นะครับ อันนี้เป็น ต่อแบบ pull down นะครับ ต่อแบบ pull down จะเห็นว่า ตัวต้านทานนะครับ ต่อลง ground นะครับ ต่อลง ground เห็นไหมครับ เส้นสีดำตัวต้านทานจะต่อลง ground ส่วนด้านบนของสวิตช์นะครับ ต่อไปที่ VCC นะครับ เส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงนะเราก็จะแสดงสถานะออกมาที่ output pin 13 นะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้สวิตช์ถูกกดนะหรือปล่อยนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เราลองดูว่าจากภาพเราจะต่อเป็นวงจร ตามนี้นะครับ บางครั้งนะครับเราจะเห็นสวิตช์เนี่ย มีขายอยู่ในรูปโมดูลนะครับ อันนี้ก็ง่ายง่ายขึ้นนะครับ คือ มีอยู่ 3 pin ให้เราต่อสัญญาณเลยนะครับ ต่อ VCC ต่อ ground แล้วก็ Output นะครับ ส่วน Output จะเป็นแบบ pull up หรือ pull down จะต้องทำการทดลองนะครับ มีวิธีนะครับสามารถทำตามการทดลองนี้ ได้นะครับ เพื่อทดสอบว่าสวิตช์ที่เรา มีอยู่นั้นน่ะเป็นรูปแบบที่เป็น pull up หรือ pull down นะครับ หรือถ้า ไม่อย่างนั้นก็จะต้องทำการไล่วงจรดูนะครับ ถ้าผู้ที่มีความสามารถทางด้านวงจรนะครับ บอกแรกนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่คำสั่งเหมือนที่เราเคยใช้มานะครับ ดูอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือเราสั่งให้ output นะครับ สั่งให้ output รูปแบบคำสั่งเห็นไหมครับ จะเป็นรูปที่สามารถเชื่อมเข้ากับคำสั่งตัวนี้ได้นะครับ จะมีคล้ายๆจิ๊กซอว์ไหมครับ พอไอ้ตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นสถานะบอกว่า read digital pin นะก็คืออ่านค่านะครับคือ input นั่นเอง ทีนี้ input มา มันไม่ใช่การทำงานนะต้อง input มาเพื่อไปทำอะไรนะครับ มันจะใช้ร่วมกับคำสั่ง การควบคุมอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง if นะครับคำสั่ง if มาดูคำสั่ง if นะครับ อันนี้เอาไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่ารูปมันจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันเลยเห็นไหมครับใส่ลงไปปุ๊บ เข้าไปแล้ว นะครับ ทีนี้คำสั่ง if ก็คือเป็นการตรวจสอบว่าไอ้ที่ digital pin ที่ read เข้ามาเนี่ย เป็น0หรือเป็น1นะครับ เป็น logic 0หรือเป็น logic 1นะหลังจากนั้นนะถ้า เป็น logic 1ก็จะเข้ามาทำใน คำสั่ง if ในช่องว่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น logic 0นะบางครั้งเราเรียกว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ เป็นจริงก็คือ 1 เป็นเท็จก็เป็น0ก็คือ0นะครับ แต่ทีนี้ pin ที่เราใช้คือ pin 2นะครับ pin 2นี้ก็บอกว่าถ้า read if read digital pin number 2นะครับ then ก็ทำอะไรนะครับ ทีนี้ LED เรา นะครับ LED เราต่ออยู่ที่ pin 13 นะครับ เราบอกว่าถ้ามีการ กดปุ่มนะครับ เราจะให้ digital pin 13 เนี่ยเป็น high นะครับ digital pin 13 นะครับเอาลอง test แบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ if นะครับ นะ read digital pin 2 then ก็คือถ้า สถานะของ input pin 2 เนี่ย เป็น 1 เมื่อไหร่นะครับ หรือเป็น true เมื่อไหร่นะครับ ก็จะมาส่ง output เป็น high ก็คือหลอด LED จะติดนะครับ แต่ทีนี้คำสั่ง if เนี่ยมันทำงานครั้งเดียวนะครับ ต้องมี loop บังคับให้มันทำวนรอบนะครับ ก็ใช้ loop forever นะครับ ทีนี้ เราจะทำการอัปโหลด ตอนนี้อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราลองกดสวิตช์ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ปล่อยปึ๊บ เห็นไหมครับ เราปล่อยสวิตช์แล้ว แต่หลอด LED ยังค้างอยู่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น กลับมาดูบล็อกเราใหม่ โปรแกรมเราใหม่นะครับ จะเห็นว่าเขาเช็คว่านะครับ พอกดลงไปมันเป็น high นะครับ มันก็มาทำให้หลอดติดนะครับการทำงานก็คือทำให้หลอดติด พอหลอดติดปุ๊บนะครับ ก็วนกลับมาเช็คอีกนะครับ แต่ตอนเนี้ยตอนหลุดออกมาจากคำสั่ง if เนี่ย มันไม่ได้มีการเช็คว่า มันปล่อยหรือเปล่านะครับ ปุ่มมันมือปุ่มกดเนี่ยมันเปลี่ยนสถานะหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็จะมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับคำสั่ง if เนี่ยมี 2 รูปแบบก็คือ if then นะครับ แล้วก็มี if then else นะครับเห็นไหมครับ หมายความว่ายังไงนะครับสองอันนี้นะครับ อันแรกนะครับ ตรวจสถานะที่เป็นจริงแล้วก็ทำงานนะครับ ส่วน if then else เนี่ย ถ้าเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นจริงทำในช่องด้านบนนะครับ ถ้าเป็นเท็จจะมาทำงานที่ else นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนคำสั่ง if ตัวนี้เป็น if then นะครับ อธิบายคำสั่งนี้นะครับ อธิบายคำสั่งนี้ก็คือถ้า input เข้ามาเป็น logic 1นะครับ เป็น high นะครับ ก็จะมาสั่งให้ output เป็น high นะครับ ทีนี้ถ้า input เข้ามาเนี่ยเป็น low นะครับ ก็จะมา ทำงานที่ else นะครับ ก็คือ หลอด ที่พิน 13 เนี่ยจะติดดับ ตามการกดปุ่มสวิตช์ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ลองกดปุ่มดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ หลอดติดแล้วกดปุ่มหลอดติดปล่อยมือหลอดดับเห็นไหมครับ กดปุ่มหลอดติด ปล่อยมือหลอดดับ เพราะฉะนั้นการใช้งาน ปุ่มกดนะครับ เราจะใช้คู่กับ เราจะใช้คู่กับคำสั่งนะครับ if นะครับ else นะครับนะหรือ if then ธรรมดาหรือ if then else นะครับแล้วก็ดูคำสั่ง read digital pin นะครับสวิตช์เราต่ออยู่กับ pin ไหน เราใช้คำสั่ง read นะครับ ก็คือรับค่า input นั่นเองนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าไม่ยากเลยสำหรับการรับค่า input เพื่อควบคุมการทำงานครับสำหรับคลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้การรับค่า input เพื่อไปสั่งงานบางอย่างนะครับเราอาจจะสั่งงานหลอด LED ติดสั่งงานให้มีเสียงที่ buzzer ก็ได้นะครับเราจะนำหลักการนี้ไปใช้ในโปรแกรมหรือโครงงานในอนาคตนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ